สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ตระกูลเดก้าครับ <laughs> อดีตเคยหล่อ ปัจจุบันก็ยังหล่อครับ ใครที่ออกรถสมัย ยุคต้นๆ เมื่อสิบปีที่แล้ว คันนี้เป็นพระเอกเลยนะ ใครมีเดก้าเนี่ยหล่อที่สุดละ ร้อยเก้าห้าบ้าพลังครับ <laughs> ส่วนมากมาก็มีสองร้อยสิบกับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงครับเดก้า แต่มาหลังๆนี่จะเป็น เมกา ฮีโน่ ปอทวีซับครับ รถมาจากสุรินทร์ครับมาวิ่งร่วมกับ โซนบุรีรัมย์ กับ เจ แคท เทให้กับวัดครับ อ่ะไอหางอึ่ง ถอยอีกลูกพี่ถอยไปอีก สิงห์ไฮเทค รถเก๋งไม่เกี่ยวนะ น่าจะเป็นรถเท่าแก่ใหญ่ อ่ะ ดันเข้าไป ลุงกบสาน้ำบ่ กบสาน้ำ โอ้ กบสาด้วย <laughs> ไม่ต่ำกว่า สามสี่พันเที่ยวครับวิ่งไปเลย สระนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ลึกด้วย ดูดูไปครับทั้งใหญ่ทั้งลึก โอ้อันนี้เลทั้งคันเลยเว้ย สามพี่น้อง อ่ะถอยมา ถอยยาวๆครับ เออ จังหวะเขาก็ประมาณนี้ครับ โอ้ ยุ่นไม่ยุ่น อันนี้จะแต่งสไตล์อ่า ญี่ปุ่นนะ สไตล์ยุ่นเคยเคยเห็นไหมรถของญี่ปุ่นก็จะแต่งลักษณะนี้แหละ จะมี เขาเรียกอะไรนะ ข้างบนน่ะ เป็นกล่องกล่องอะไรประมาณนี้แหละป้ายเป็นป้าย โอ้คันนี้ไหม ไฟ เต็มไปหมดเลยครับ อ่า ชุดแต่งก็ แปะแปะแสนนะ หลายหมื่นเหมือนกันครับ ดูชุดแต่งเขา ทั้งกระจกทั้งไฟทั้งมิชลินครับ อันนี้เดก้าครับ คนเขาชอบชอบแต่งรถ เฉพาะแตรนะก็ตกไป ห้าหกพันแล้วนะ ปากคู่อ่ะ ไอ้ปากคู่แตรนะมิชลินก็ตกไปตัวละห้าร้อย นาซากระจกนาซาก็แต่ก่อนก็ อันละสองร้อยเดี๋ยวนี้ร้อยกว่าบาท หม้อก๋วยเตี๋ยวนี่ก็หลายหมื่นแล้วนะ <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อใหญ่ๆ ก็หลายหมื่นแล้วครับ โอ้แต่งได้สุดยอดมากสวย แต่ว่าวิ่งเข้าในเมืองค่อนข้างจะลำบากเจอขนส่งนี่ต้อง ต้องหยุดก่อนนะเพราะว่าหลายดวงเหลือเกิน ถ้าตีไปดวงละห้าร้อยก็ หลายหมื่นเหมือนกัน ค่าปรับ <laughs> คนมันชอบครับใจมันรัก แซงบ่ได้ ก็ตายโลดอยู่ว่าอย่างซ่าน อันนี้เจ้าถิ่นครับ คันนี้ รถเจ้าถิ่น รถเจ้าถิ่นนี่จะเปิดประตูถอยครับ <laughs> เปิดประตูแล้วก็ถอย เพราะว่าไม่ค่อยถนัดครับเขาจ้างคนขับนะถ้าตัวเขาเองเขาน่าจะไม่เปิดประตูถอยหรอก เดี๋ยวเราจะดูคนฝั่งฝั่งทางคนขับ เขาจะเปิดประตูถอยจริงไหม อ่ะ เอ้ยไม่เปิดเว้ย เออ อ้าว <laughs> เปิดแล้ว มองกระจกไม่ถนัดครับต้องเปิดประตูอย่างนี้แหละเพื่อความมั่นใจครับ เนี่ยคนเรามั่นใจแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละ เพื่อความปลอดภัยด้วย ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด จะปลอดภัยครับ เหยียบก็ต้องเบิ้ลหน่อย ให้มันขึ้นเร็วๆลงเร็วๆครับ